ขอนแก่นยูไนเต็ดกันก่อนครับมาแนวดูทางฝั่งราชบุรีมิตรผลกันบ้าง
เกมเริ่มครับรีโว Thaileague นัดเปิดฤดูกาลขอนแก่นยูไนเต็ดออกขวาแล้วครับย้อนหลังนิดนึงพลากร คืนปันเดชายิงลูกนี้ ปลายมือไม่ได้ครับโอ้โหกำพลครับช่วยเซฟอีกแล้ว ฝากมาที่ลองจิวยังไม่ออกครับลองจิวตัดเข้าในมาหลบมาหนึ่ง ลองจิวต้องอาศัยความสามารถเฉพาะตัวนะครับหลบอีกหนึ่งครับโยกหนีลองจิวยิงนี้ฉลับเข้าไปแล้วครับราชบุรีมิตรผลขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ครับ
ดูครับเอาไม่อยู่จริงๆครับ
ประกรณ์ จ่ายยัดเข้าในมาอลงกรณ์ยิงลูกนี้มาตรงตัวกำพลครับ อลงกรณ์เปิดเข้าไปลูกนี้ เข้ามือกำพลครับจังหวะสุดท้าย ลองจิ๋วเร็วกว่าครับลองจิ๋วเลี้ยงเข้าเขตโทษแล้วเปิดลูกนี้มาสองสองได้เลยยิงเข้าไปแล้วครับสองศูนย์
โอ้โหถือว่า ล็อกจิวนี่เป็นพระเอกเลยครับ ทั้งยิงทั้งจ่ายครับจังหวะนี้พลิ้วหนีแผงหลังของขอนแก่นครับแล้วก็เปิดให้ดันเลครับ ชาร์จลองจิวเนี่ยดวลกับทางด้านของเอเลสครับแล้วก็เปิดข้ามมาโอ้โห คือทางด้านของลากรเนี่ยพยายามจะลงมาช่วยครับแต่ไม่ทันครับ
ยะเพียงแค่เรียกว่า perfect สมบูรณ์แบบครับที่ประเดิมสนามให้กับต้นสังกัด
คว้าบอลได้ครับกำพล
ปฐมชัยครับเล่นลูกสูตรให้ลองจิ๋วทันด้วยเปิดหักกลับมาลูกนี้ยังไม่ข้ามเส้นครับสกัดออกมาได้วิ่งตัดหลังแล้วครับลองจิ๋วจ่ายมาสวยด้วยลองจิ๋วถึงบอลเข้าเขตโทษลองจิ๋วดีดลูกนี้ยังติดจิรวัตรครับแล้วผู้เล่นของเดเล เดเลหาจังหวะอยู่เดเล ล็อกเข้าขวายิงลูกนี้ยังมีจิรวัตรปัด